วันนี้โมจิอยู่ที่ไหนครับผม วันนี้โมจิอยู่ที่ไหนครับผม วันนี้โมจิอยู่ที่บ้านกล้วยแอนไข่นะครับ บ้านกล้วยแอนไข่จังหวัด ลพบุรีเนาะ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีอยู่หน้าเขื่อนป่าสักเลยนะครับ ก่อนถึงเขื่อนป่าสัก3 กิโลเมตรนะครับ ป้อนอาหาร น้องหมูกระต่ายป้อนนกวัวด้วยคนเยอะมากเลยครับผม วันนี้เราจอดรถข้างในเนาะ ข้างนอกเต็มเราจอดข้างในแล้วเขาก็มี รถกอล์ฟพาเรามา ถึงแล้วรถกอล์ฟถึงแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ข้างหน้าเลยนะครับ สำหรับ บ้านกล้วยแอนไข่นะครับข้างในก็จะมีมินิมาร์ท มีคาเฟ่นะครับมีส่วนของอาหารเครื่องดื่ม มีส่วนของการพักผ่อนหย่อนใจนะครับข้างหน้ามีแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปด้วย ในส่วนของ แลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปจะเป็นผลไม้ลูกใหญ่นะครับ ผลไม้ลูกใหญ่ แตงโมมังคุดน้อยนา แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือกล้วยนั่นเองนะครับ บ้านกล้วยแอนไข่ แล้วก็จะมีส่วนของมินิมาร์ทขายของฝาก มินิมาร์ทขายของฝาก วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะ เพราะว่ามันเป็น ช่วงของโควิด -19 กำลัง แพร่กระจายระลอก 2นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกิน ด้านในหน่อย นะ พ่อก็ถ่ายอยู่นั่นแหละหนูก็ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เดินตากแดดร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย พ่อนี่ ไม่รู้เรื่องเลย พ่อนี่ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพ่อขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำที่นี่สะอาด และกว้างขวาง สะอาดและกว้างขวาง มีรถกอล์ฟพานักท่องเที่ยว จากส่วนด้านหลัง ที่จอดรถมาข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงตรงกลางนะครับ ของสถานที่เนาะ คือท้ายสุดเนี่ย ถ้าเข้ามาท้ายสุด ลิบๆนู่นจะเป็นทุ่งทานตะวันที่เขาปลูกไว้ แล้วก็เป็น ลานจอดรถด้านท้ายนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มีรถกอล์ฟ รับเข้ามาเนาะ ส่วนเข้ามาถึงเนี่ย ช่วงกลางๆก็จะเป็นนี่เลย ให้นม น้องหมูน้องแพะ ให้อาหารน้องกระต่ายก็เดี๋ยวเรา จะไปดูน้องหมูน้องแพะกันนะครับ ปา โมจิอยู่ไหนครับ โมจิอยู่ที่กรงน้องหมูครับผม กรงน้องหมูเห็นไหมนี่ เห็นน้องหมูไหม เห็นน้องหมูไหมนี่เขาป้อนนมน้องหมูนี่เห็นไหม ป้อนนมน้องหมูเห็นไหม โอ้โห เหมือนที่กระปุกเลย มีหมูตรงนี้มีกระต่ายนะครับ ฝั่งนี้ดีกว่าโมจิมาดูยายป้อนนมแพะดีกว่า ยายป้อนนมแพะ เฮ้ มีแพะด้วยเอ้ยขนเหมือนโมจิเลย หนาวไหมครับ นอนขดกันครับ หนาวไหมครับ หนาวไหมครับ ถามเพื่อนสิหนาวไหมเพื่อน หนาวไหมเพื่อน เพื่อนนอนอยู่ หนาวไหมเพื่อน หนาวไหมครับ นี่มีนกแก้วด้วยนะครับ ดูซิโมจิเจออะไร ดูซิโมจิเจออะไร โมจิเจออะไร โมจิเจอวัวน้อย วัวน้อยเต็มเลย โอ้โห นี่ไม่ใช่ของกินนะ กินไม่ได้นะ จูโมจิไม่ใช่ของกินนะ กินจิไม่ได้นะ กินโมจิน้อยไม่ได้นะ ห้ามกินโมจินะ ใช่เปล่า ห้ามกินโมจิเลย วัวพวกนี้จริงๆเราก็ต้อง เขาจะป้อนนมกันเนาะ เอานมมาป้อน นม20 บาทก็ป้อนเขากินแต่เขาก็มีหญ้ากินแหละ ไม่ได้ว่าทรมาน เด็กอะไรนะครับ ก็ปกติ ข้างหน้ามีดอกไม้ให้ถ่ายอีกแล้ว นี่เลย ดอกอะไรเหมือนดอกพวกดอกลาเวนเดอร์นะครับ แต่ถ่ายตอนนี้อาจจะ ได้สีออกมาไม่ค่อยสวย เพราะว่ามัน แดดมันแรง แดดมันจัดไปหน่อย ไม่ พ่อก็ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรอะเนาะโมจิโมจิถ่ายไหมลูก โมจิถ่ายกับดอกไม้ไหม เดี๋ยวพ่อจัดให้หนึ่ง action หาที่นั่งก่อน โมจิได้มาหลาย action เลย กดฉี่แล้วแม่ถ่ายด้วยกันไหม แม่ถ่ายรูปหน่อย วันนี้โมจิเหนื่อยแล้วครับ วันนี้โมจิเหนื่อยแล้วครับ โมจิเหนื่อยแล้วครับโมจิไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับโมจิเซ็งเลยครับ โมจิเซ็งไม่มองกล้องครับโมจิ โมจิบ๊ายบายทุกคนนะครับโมจิเหนื่อยแล้วครับบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายทุกคนครับ